อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนชั่วโมงนี้วิทยาศาสตร์ของเรานะคะคุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องการแยกสารเนื้อผสมและสารเนื้อเดียว ซึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยคุณครูให้นักเรียนไปสำรวจสารรอบตัว หมายถึงว่าสารเคมีมีอะไรบ้างที่ในบ้านของนักเรียนนะคะ แล้วก็นักเรียนคงจะจำได้นะคนอื่นไปสำรวจด้วยนะ แต่ว่าเลขที่หนึ่งงั้นเดี๋ยวเขียนมาส่งคุณครูนะคะว่าว่าที่ที่เรียนรู้จักว่ามีอะไรเป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สแยกได้ถูกต้องไหมเดี๋ยวคุณครูจะให้รางวัลตามที่ครูบอกนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะเราจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการแยก ทีนี้เวลาสารไปผสมกันอยู่หนึ่งอันที่หนึ่งเมื่อผสมแล้วนี่เราสามารถมองเห็นได้ว่ามีอะไรผสมกันอยู่บ้าง เราก็จะเลือกวิธีการว่าจะแยกโดยวิธีไหน อันที่สองสารที่มันไปผสมหรือไปรวมกันอยู่นะคะ เมื่อผสมกันแล้วนี่จะกลายเป็นเนื้อเดียว เราก็จะมีวิธีการแยกว่าแยกโดยวิธีใดบ้าง เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูนะคะ คุณครูจะสรุปให้ ง่ายๆหรือสั้นๆ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะคะ การแยกสารเนื้อผสมและสารเนื้อเดียว การแยกแยกก็หมายถึงเมื่อมีสารมาผสมกันอยู่ เราก็แยกออกไปให้ได้ทั้งสองชนิด แล้วแต่ว่าเขาต้องการอันไหนเป็นหลักเราก็ไปดูว่ามีการแยกสารเนื้อผสม ถ้ามีสารที่ไม่ไม่ผสมกลมกลืนกัน มาผสมกันก็เรียกสารเนื้อผสมแบบนี้ นักเรียนจะแยกได้ง่าย เพราะว่าเราสังเกตได้ แต่เราควรจะรู้คุณสมบัติของสารแต่ละชนิดตามที่ครูบอกไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ต่อไป มาดูการแยกสารเนื้อผสมอันที่หนึ่งการกรอง เพราะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องมือในการกรอง อาจจะเป็นกระดาษกรองหรือเครื่องกรองน้ำอะไรก็แล้วแต่ ต่อไปอันที่สองการใช้กรวยแยก อันนี้เป็นกรวยแยกในห้องวิทยาศาสตร์ ใช้แยกของเหลวกับของเหลว อย่างเช่นน้ำมันกับน้ำนะคะ ต่อไปอันที่สามการใช้อำนาจแม่เหล็ก ก็คือใช้แม่เหล็กดึงดูด อันนี้ง่ายมาก นักเรียนก็แค่ดูว่าถ้าในเนี้ยมันมีอะไรที่เป็นเหล็กผสมกันอยู่ เราก็ใช้แม่เหล็กไปดึงดูดออกมา ต่อไป อันที่สี่การระเหิดอ่าครูทบทวนไปแล้วชั่วโมงที่แล้ว การระเหิดหมายถึงของแข็งกลายเป็น แก๊สโดยที่ไม่กลายเป็นของเหลว อย่างเช่นพวกลูกเหม็นพิมเสนน้ำแข็งแห้ง เมื่อไปผสมกันนี่เราก็ สังเกตดูให้ดีว่าไหนที่มันระเหิดได้เราก็ให้ระเหิดหายไปที่เหลือก็เอามาใช้ได้ ต่อไปอันที่ห้าการใช้อันนี้มักจะใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนก็คือการใช้มือหยิบ หรือเราเขี่ยออกหรือเราไปตักออกอะไรเนี่ยมักจะใช้ในเรื่องของการเรื่องของการรับประทานอาหารหรือในชีวิตประจำวันว่าเราจะเลือกอะไรออกจากอะไรก็ได้อันนี้เป็นวิธีการใช้หยิบออกหรือเขี่ยออกหรือตักออกวิธีที่ห้าต่อไป วิธีที่หกการตกตะกอน <coughs> มักจะย้ายใช้แยกของแข็งที่แขวนลอยแขวนลอยอยู่ในน้ำหรืออยู่ในของเหลวหมายถึงของนักเรียนก็คือแค่เพียงแต่อย่างเช่นตะกอนเล็กๆที่มันลอยอยู่พอเราวางน้ำถ้าน้ำที่มีตะกอนใช่ไหมพอนักเรียนวางไว้สักสักแป๊บหนึ่งหรือสักพักตะกอนมันก็จะตกไปที่ก้นภาชนะแต่ถ้าเราอยากให้ตะกอนนั้นตกตะกอนเร็วขึ้นในทางวิทยาศาสตร์เราก็ใช้สารส้มไปแกว่งสารส้ม ต่อไปอันนี้การแยกสารเนื้อผสมนะคะต่อไปการแยกสารเนื้อเดียว การแยกสารเนื้อเดียว โดยทั่วไปนี่เราจะมองเห็นเป็นนี้เป็นเนื้อเดียวกันโดยที่ที่เราไม่สามารถ หยิบหรือเราสังเกตได้ชัดก็จะกลายเป็นสารเนื้อเดียว ง่ายๆเลยอันดับแรกก็คือการระเหยแห้งอย่างเช่นเกลือละลายกับน้ำกลายเป็นน้ำเกลือ แบบนี้เราก็ระเหยแห้งน้ำแห้งไปก็เหลือตะกอนของเกลือพอเราเรียนในชั้นที่สูงขึ้นก็มีการที่เรียกว่าโครโมโตกราฟีอ่าอันนี้เป็นใช้ขั้นตอนในทางวิทยาศาสตร์ซึ่งเราจะไปเรียนตอนมัธยมนะคะต่อไป วิธีการต่อไปก็คือการกลั่น มีการกลั่นหรือการกลั่นลำดับส่วนอันนี้เป็นการแยก สารเนื้อเดียวและมีการตกผลึก ซึ่ง การกลั่นการกลั่นลำดับส่วนและก็การตกผลึกนักเรียนจะได้ไปเรียนตอนมัธยม สำหรับวันนี้นะคะ การแยกสารเนื้อผสมของเราซึ่งเราจะเรียน สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าต่อไปอีกครั้งหนึ่งการแยกสารเนื้อผสม เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด ให้เรียบร้อยนะคะในการแยกสารเนื้อผสมว่าอยู่ในใบงานว่ามีอะไรบ้างนักเรียนก็ไปทำมาให้เรียบร้อยทีนี้ในหน้าท้ายสุดของใบงานนะคะคุณครูจะให้นักเรียนไปออกแบบ ออกแบบ ออกแบบวิธีการหรือออกแบบสิ่งประดิษฐ์ ที่ใช้ในการแยก ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นการคัดแยกขยะในโรงเรียนหรือการทำเครื่องกรองน้ำในในคลองหรือการแยกไขมันออกจากน้ำทิ้งในโรงเรียนหรือการทำนาเกลือนักเรียนคิดว่าน่าจะมีเครื่องประดิษฐ์อะไรบ้างหรือการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลนักเรียนให้เลือกเอาหนึ่งข้อข้อใดข้อหนึ่งก็ได้และก็นักเรียนไปออกแบบมา มาส่งครูเหมือนเดิมนะคะอันนี้ทำทุกคนนะคะเลือกเอาหนึ่งอย่างแล้วก็เดี๋ยวมาส่งคุณครู ตอนที่เราเจอกัน ที่โรงเรียนนะคะของใครที่สามารถใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์หรือมี อธิบายเหตุผลใช้หลักการในเรื่องของการแยกสารได้ถูกต้องก็เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้สำหรับคนที่ตั้งใจทำงานมาส่งคุณครูนะคะ ฉะนั้นชั่วโมงนี้นะคะขอให้นักเรียน ตั้งใจทำงานเรื่องการแยกสารเนื้อผสม ให้ถูกต้องนะคะถ้ามีอะไรสงสัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นักเรียนโทรถามคุณครูได้นะคะตลอดเวลา สำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำใบงานของคุณครูนะคะสวัสดีค่ะ